ผมณรงค์แดงขุนทดนะครับ จากสถานประกอบการมาบ้านสวนชิมพีนะครับ วันนี้ของเราจะผลิตกล้วยฉาบนะฮะกล้วยฉาบเป็น กล้วยฉาบไส้มะขามกล้วยฉาบ ปาปริก้าหรือจะเป็นฉาบหวานฉาบเค็ม รสธรรมชาติหรือเป็นเบรกแตกนะครับสถานประกอบการนะฮะจะตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่สองสองสองหมู่สอง ตำบลหนองจบกอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ